โอกาสาสิวันทานอบน้อม ของขวัญเข้าแต่งเต่าตื้มเข้าใส่กัน ฟันต่างสายสินอันใด ตกแต่ง แปลงต่างไตอันหุงเฮืองได้หอดพันวสา
จังหวัดร้อยเอ็ดมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง แห่ง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับ เอ ที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับให้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่บ้านหนองบั่ว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลขวาวทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านหนองบั่วหมู่ที่หนึ่ง ตำบลขวาวทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน หน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด มีการจัดประชุมประชาคม รีเอ็กซเรย์ ค้นหาผู้เสพผู้ค้าโดยสันติวิธีนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอาทิ การแสดงความจงรักภักดี การรวมพลังรณรงค์ต้านยาเสพติด การเดินเวรยาม ตั้งจุดตรวจ แจ้งเบาะแส ตลอดจนส่งเสริมให้ความรู้เพิ่มทักษะพัฒนาอาชีพแก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง หรือผู้ผ่านการบำบัด รวมถึงกำหนดมาตรการการเฝ้าระวังดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษา แก่ผู้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จากผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการพัฒนาและฟื้นฟูผู้ผ่านการบำบัด ให้มีทางเลือกอาชีพ จะเห็นได้จากการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพอาทิ อุปกรณ์ตัดผม เครื่องตัดหญ้า พันธุ์พืช และเมล็ดพันธุ์ผัก ส่งผลให้ผู้ผ่านการบำบัดประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ เห็นผลเป็นรูปธรรม ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข เป็นการคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างยั่งยืน
เครือข่ายกองทุนแม่ ของแผ่นดินบ้านหนองบัวได้ดำเนินการภายใต้ กองทุนที่ได้รับกองทุนศักดิ์สิทธิ์ กองทุนศรัทธา กองทุนปัญญา เราได้ขับเคลื่อนในชุมชน ซึ่งมีภาคีเครือข่าย เรียกว่าเรานำภาคีเครือข่ายทั้งบ้านวัดโรงเรียน หน่วยงานราชการได้ดำเนินงานจนสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนและมั่นคง
ของขวัญเข้าแต่งเต่าตื้มเข้าใส่กัน